ยังไงโครงว่าวมันจะแข็งแรง เจอลมยังไงก็ทนได้ว่าวหมายเลขสองแอกพัฒนาต่อไปเป็นว่าวของคุณวันชัยนามสกุลวันศึกหรือวันคึกอะไรนี่วันคึกหรือวันศึกนี่ช่วยสำลังได้ หมายเลขสองครับ ว่าวของคุณวันชัย วันดึกหรือวันศึกเหรอเอาสักวันนะไป วันโอ้ยแต่โยวันพระวันกบกินเดือนโอ้ อยู่ตำบล อาคูปางหลวงโอ้
หมายเลขสอง
ปทุมธานีครับ มาจากปทุมธานีของคุณวันชัยโอ้ นี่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 ไม่ธรรมดานะครับมาจากปทุมธานีนู่นู่
หมายเลขสองครับ
ไปแล้วครับหมายเลขสองมาจากปทุมธานีครับโอ้ยแหม
ว่าวแอกพัฒนา
นี่นี่นี่เห็นไหมอย่านึกว่าว่าวปทุมนี่ทำไม่สวยทำไม่ขึ้นไม่ดีนะครับเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเราคุณตาตาเอ้ยสำหรับเนื้อลูกของเขาไม่มรณภาพเหมือนของคุณตาเด้อโอ้โหลูก แหม นี่เห็นไหมปทุม ปทุมผมชื่นชมครับ ในวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่ครับเอาแล้วหมายเลขสามเราไปไหนครับ
ยังไม่พร้อมเลยครับ
เอาไม่พร้อมเอาหมายเลขสี่นะครับคุณชวี วุฒิยาสารครับนี่
ปิ้น เชือกฟาง
มาจากบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์เย้ ไม่ธรรมดาเออหางเขาดูหางเขาอย่ามีถุงเท้าเมียอีกสีส้มอีกเยอะ เอาถุงน่องเมียมาทำอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นสิริมงคลกีตา เมียที่เคารพดูจอเอกยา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  ผมขอชื่นชมว่าวของคุณวันชัยนะครับจากปทุมธานี ที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะครับในวันที่ห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ผ่านมาเขาจัดงานยิ่งใหญ่เลยครับที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาย้อนอดีต เอาภาพยนตร์กลางแปลงโอ้โหเป็นร้อยๆจอครับ ฉายเต็มจังหวัดเขาเลยครับนะ อ่านะ